สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่แปดมกราเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ หลานแล้วก็หมู่ของหลานเพิ่นมากินข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะ ข่อยกับ พากันได้เฮ็ดตำบักหุ่งเฮิมมีหยังแหน่พี่น้องค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะ นี่ก็จะเป็น ปูไข่ปูไข่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูไข่หนึ่งแล้วก็สิมีอันลาบน้ำตกแน่ ตำบักหุ่งเฮิมแน่อย่างแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็นอกบ้าน มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยร้อนประมาณสามสิบองศาเนาะค่ะ บ่ค่อยร้อนบ่ค่อยหนาว พูนหลานกำลังเฮ็ดแนวอย่างแนวกินอยู่ พี่เลี้ยงนางงามจ้า เฮ็ดหยังกินนาง
สวัสดีค่ะ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า
อืม ปาดบักฮุงเฮิม บักฮุงเฮิมค่ะพี่น้องป้องไปเจ้าค่ะ บรรยากาศอยู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะ ข้างนอกกะ แสงแดด แดดดีดี แฟนข่อยเราก็เฮ็ดงานเบิดมือเบิดค่ำเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็สายนั่นเข้าเดี๋ยวก็สายนี่เข้า โทรศัพท์เบิดมือ นั่งก้มหน้าเศร้า ค้างเกยข้าวเอาไม้เขี่ยดิน ชาวบ้านเบาให้ได้ยิน คิดฮอดเยอรมันแล้วค่ะ ทุกข์บ่สิ้นย้อนคิดน้ำผู้บ่าว มาอยู่เมืองไทยน้ำหนักห้าสิบเก้าเลยเด้ค่ะพี่น้องค่ะ มาฮอดบ้านอีหลีก็บ่ค่อยอยากกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันอิ่ม นี่ชุดนี้ข่อยเคยใส่ได้แต่โดนแล้วปีที่แล้วข่อยใส่บ่ได้เพราะว่าข่อยอ้วน ตอนนี้ข่อยใส่ได้ นี่ตำตำบักหุ่งเฮิมใส่อีกระปูดองพี่น้องเอ้ย
ปูม้า
อีกระปูนาดองนี่นี่ ดูหน้าตาสิคะ
ท่านผู้ชม
น้ำจิ้มอีกระปูปลาดพี่เลี้ยงนางงามมันตำพี่น้องค่ะ
ถ่ายแวบๆที่ถ่าย
ถ่ายแป๊บๆใช่ไหม <laughs> ของอยากของกินนี่น้องออน น้องออนคนสวยคุณโอคนเดิม มาค่ะมาพี่น้องค่ะมากินข้าวน้ำกัน เอาพี่เลี้ยงนางงาม
สวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้ใส่ปูนา อันนี้บ่ใส่
อันนี้บะใส่ปูนาเตี๋ย อันนี้ปูนาดอง
นี่
กุ้งค่ะพี่น้องค่ะซื้อกุ้งมาโลนึงที่แรกว่ามันสดบัดเอาไปมันบ่สด
ตัวที่ฮอนบ้านก็เลยบ่สด
พากันเลาะไปตลอด กินเลยค่ะ กินเลย
นัว